สำหรับท่านลูกค้าท่านใดนะครับที่ประสบปัญหานะครับผมเจอปลวกขึ้นครัวนะครับหรือว่าวัสดุที่ใช้ของเดิมนะครับเกิดการผุพังเกิดการบวมน้ำนะครับผมสามารถโทรมาปรึกษาผมโดยตรงได้เลยนะครับสวัสดีครับผมต้อง Smile Kitchen นะครับวันนี้จะมารีวิวชุดครัวกันน้ำปลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เป็นหมู่บ้านชัยพฤกษ์ศรีนครินทร์นะครับผมชุดที่เห็นอยู่นี่นะครับผมของเดิมกับโครงการแถมเป็นโครงปูนมานะครับลูกค้าใช้บริการครัวกันน้ำกันปลวกโดยใช้พลาสวูดจากทางเรา Smile Kitchen นะครับเดี๋ยวไปชมฟังก์ชันภายในกันนะครับ สำหรับโครงตู้ชุดนี้นะครับทั้งหมดเราจะใช้เป็นพลาสวูดนะครับพลาสวูดจะมีประสิทธิภาพในการกันน้ำกันปลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพลาสวูดที่เราใช้เราจะใช้เป็นรุ่นซิลิก้าโฟมนะครับซึ่งเป็นพลาสวูดที่ใช้ทำเฟอร์นิเจอร์เป็นอย่างดีนะครับผมมีโครงสร้างที่แข็งแรงแล้วก็รับน้ำหนักได้ดีนะครับผมในส่วนของตู้ภายในเราจะใช้เป็นพลาสวูดความหนาอยู่ที่ สิบห้า มิลนะครับผมเป็นผิวสีขาวเคลือบแข็งกันรอยนะครับแล้วก็ในส่วนของหน้าบานด้านนอกนะครับเราจะใช้พลาสวูดมีความหนาพิเศษอยู่ที่ สิบแปด มิลนะครับภายนอกเราจะปิดด้วยลามิเนตนะครับที่เห็นอยู่นี้จะเป็นลามิเนตสีเทาเงา gloss นะครับผมสีของลามิเนตลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับว่าชอบเป็นผิว gloss แบบนี้หรือว่าเป็นผิวด้านหรือเป็นผิวลายไม้แนวมินิมอลเราก็มีนะครับผมตอนนี้เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากเลยนะครับผมเดี๋ยวไปชมในส่วนของตู้ฝั่งอ่างซิงค์ด้านนี้นะครับผมชุดนี้นะครับผมเป็นของเดิมที่มากับโครงการนะครับลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนใหม่นะครับผมจะเป็นขนาดอ่างความกว้างอยู่ที่ แปดสิบ เซนนะครับผมอ่างหนึ่งหลุมมีหนึ่งที่พักนะครับแล้วก็อยู่บนโครงปูนทั้งหมดที่เห็นอยู่นี่เป็นโครงปูนปูกระเบื้องที่ทางโครงการแถมให้ทางลูกค้ามานะครับผมลูกค้าใช้ครัวมาประมาณ ห้า ปีนะครับผมโดยที่ไม่มีตู้เลยนะครับเพราะว่าหาเลือกใช้วัสดุที่ตอบโจทย์ไม่ได้นะครับผมตอนนั้นลูกค้ายังไม่เจอเรานะครับเพราะลูกค้าเจอแต่วัสดุที่จะไม่ทนน้ำไม่ทนปลวกนะครับผมซึ่งตอนนี้ Smile Kitchen เราจะโดดเด่นทางด้านใช้วัสดุเป็นโครงพลาสวูดกันน้ำกันปลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลูกค้าก็เลยมั่นใจและใช้บริการจากทางเรานะครับผมในส่วนของตู้อ่างตัวนี้นะครับผมใต้อ่างซิงค์เราจะดีไซน์มีความกว้างอยู่ประมาณ หกสิบ เซนนะครับข้างใต้อ่างก็จะเป็นช่อง service นะครับเราก็ทำการต่อท่อน้ำดีน้ำทิ้งให้ทางลูกค้านะครับผมแล้วก็ทำตู้เข้าไปภายในก็จะใช้เป็นโครงพลาสวูดเหมือนกันนะครับตัวนี้กันน้ำรั่วน้ำซึมนะครับน้ำท่วมแช่น้ำได้เลยไม่เป็นไรนะครับกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในส่วนบานพับนะครับผมเราใช้เป็นบานพับสแตนเลสสามศูนย์สี่แท้นะครับตัวนี้ไม่ขึ้นสนิมนะครับในส่วนของหน้าบานเราจะดีไซน์เป็นบานเพร่ไม่มีมือจับนะครับสำหรับในส่วนของมือจับถ้าลูกค้าท่านใดต้องการให้ใส่มือจับก็สามารถแจ้งทางทีมออกแบบของ Smile Kitchen เราได้นะครับหรือว่าจะจัดหาซื้อมานะครับให้ทางทีมช่างเราติดตั้งให้หน้างานได้นะครับผมแต่ตอนนี้ที่เป็นนิยมจะเป็นบานเพร่แบบนี้นะครับเนื่องจากไม่มีมือจับก็จะไม่เกะกะในเวลาเราทำงานนะครับผมตัวนี้จะเป็นบาน soft close นะครับ ในส่วนของ space ที่เป็นฝั่งของที่พักจานตรงนี้นะครับผมเราดีไซน์เป็นลิ้นชักสามชุดนะครับเป็นชุด standard ที่ทาง Smile Kitchen เราแถมให้ทางลูกค้านะครับผม ตัวนี้นะครับผมชุดบนสุดนะครับทาง Smile Kitchen เราจะแถมเป็นถาดพลาสติกใส่ช้อนให้กับทางลูกค้าหนึ่งชุดนะครับผมเราชุดนี้ที่ดีไซน์เป็นลิ้นชักเล็กเพราะว่าเป็น space ที่ค่อนข้างจะจำกัดพื้นที่นะครับผมตรงนี้เหลือพื้นที่อยู่แค่ สามสิบห้า เซนนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นชุดลิ้นชักที่ทาง Smile Kitchen เราออกแบบกับตู้ลูกค้าที่ไม่มีพื้นที่จำกัดนี่ก็จะเริ่มความกว้างของลิ้นชักอยู่ที่ สี่สิบ เซนขึ้นไปนะครับผมอุปกรณ์ที่ใช้รับตัวลิ้นชักก็จะใช้เป็นรางลูกปืนนะครับชุดนี้จะเป็นรางลูกปืนเหล็กแบบ soft close นะครับผมจะรับน้ำหนักได้ต่อหนึ่งลิ้นชักได้ถึง สิบ กิโลกว่าเลยนะครับตัวนี้มีความแข็งแรงทนทานมากนะครับผมแล้วก็เป็น soft close ด้วยนะครับดันแรงๆได้เลยนะครับผม สำหรับในส่วนของรางลูกปืนเหล็ก soft close นะครับจะมีข้อสังเกตอยู่นิดนึงนะครับผมลูกค้าบางคนจะไม่เข้าใจเพราะไม่เคยใช้งานมานะครับก็คือเวลาเราดึงออกตอนแรกเนี่ยจะตึงมือนะครับผมแต่ถ้าหลุดจากระบบสปริงเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะ flow อย่างนี้นะครับผมข้อดีก็คือเวลาเราปิดเนี่ยตัวสปริงจะดึงเข้าไป soft close แบบนี้นะครับผมซึ่งลูกค้าบางท่านไม่เข้าใจนะครับเคยใช้เป็นรางล้อ ซึ่งเป็นรางพลาสติกหรือเป็นรางลูกปืนแบบไม่ soft close มานะครับผมถ้าเป็นพวกรางพลาสติกนี่ก็จะไม่แข็งแรงเลยนะครับแต่ตัวนี้เราใช้เป็นรางลูกปืนเหล็กแล้วก็เป็นระบบ soft close นะครับผมถ้าลูกค้าท่านใดไม่ชอบแบบว่าดึงช่วงแรกมันตึงมือนะครับก็สามารถแจ้งความต้องการนะครับเปลี่ยนเป็นรางลูกปืนเหล็กนะครับแต่ว่าเป็นแบบระบบไม่ soft close ได้นะครับตัวนี้ก็จะ flow เลยแต่ข้อเสียก็เวลาปิดมันก็จะต้องค่อยๆปิดนะครับสำหรับตัวนี้เป็น soft close ก็จะดันได้เลยนะครับ มาชมในส่วนของบานถัดมาตัวนี้เราดีไซน์เป็นบานเข้ามุมนะครับผมแล้วก็พื้นที่เข้ามุม corner ตรงนี้นะครับเราจะมีส่วนของตู้เข้าไปที่มุม corner ด้านในแล้วก็มีชั้นไม่ให้เสียพื้นที่ใช้สอยนะครับลูกค้าสามารถเก็บเป็นหม้อกระทะหรืออุปกรณ์ที่ชิ้นใหญ่และไม่ใช้บ่อยได้เลยนะครับผมเป็นบาน soft close เช่นเดียวกันนะครับ มาชมในส่วนของตู้แขวนด้านบนนะครับผมตัวนี้จะอยู่เหนืออ่างซิงค์นะครับผมตู้แขวนตัวนี้นะครับจะมีความสูงอยู่ที่เมตรสิบเซนนะครับเพราะว่าความสูงฝ้าของหมู่บ้านนี้อยู่ที่สองเมตรเจ็ดสิบนะครับผมในส่วนของเหนืออ่างตัวนี้เราดีไซน์เป็นบานยกนะครับดีไซน์สำหรับใส่ตัวชุดตะแกรงคว่ำจานเข้าไปนะครับตัวนี้ลูกค้าให้ทาง Smile Kitchen เราจัดหาซื้อมานะครับผมหรือลูกค้าท่านใดถ้าต้องการจัดหามานะครับก็สามารถหาเลือกซื้อตามร้านจัดจำหน่ายทั่วไปแล้วก็มาให้ทางทีมช่างเราติดตั้งได้นะครับผมตัวนี้เป็นสแตนเลสสามส่วนสี่แล้วก็มีถาดรองน้ำอยู่ด้านในนะครับผมสำหรับดีไซน์ของตัวตู้บานยกและมีตะแกรงคว่ำจานแบบนี้นะครับของทาง Smile Kitchen เราจะมีอยู่สองแบบนะครับแบบแรกจะไม่มีท้องตัวตู้มาปิดนะครับเพื่อให้เรายิงตัวตะแกรงติดกับผนังแล้วก็เวลาตะแกรงไม่มีถาดน้ำเนี่ยก็สามารถระบายอากาศได้ดีนะครับแต่สำหรับแบบนี้จะมีท้องตู้ปิดจะมีความเรียบร้อยสวยงามกว่าตรงนี้จะมีข้อศอกรับสองข้างมีบานนะครับผมเป็น soft close นะครับในส่วนของด้านบนนะครับเราดีไซน์เป็นบานคู่นะครับเป็นแบบกดกระเด้งนะครับผม แล้วก็ภายในตู้เราจะลด space ของชั้นนะครับโดยมีตัวกั้นกลางนะครับตัวนี้จะทำให้ body ตู้แข็งแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวชั้นจะไม่ยาวจนเกินไปนะครับความกว้างของตู้อยู่ที่เก้าสิบเซนนะครับผมชั้นสองฝั่งจะอยู่ที่สี่สิบห้าเซนนะครับผมความกว้างของช่องสองช่องนี้นะครับผมและตัวชั้นก็จะแบ่งเป็นหนึ่งชั้นมีสองช่องบนล่างนะครับชั้นสามารถถอดล้างน้ำได้นะครับมีขาปุ่มปรับระดับสามชั้นทั้งสองช่องเลยนะครับผมบานก็จะเป็นบานกดกระเด้งนะครับ มาชมในส่วนของบานนี้จะดีไซน์เป็นบานเข้ามุม corner นะครับผมเพราะว่าตู้ตัวนี้จะมีต่อเป็นตัว L นะครับในส่วนของตู้ด้านบนมุม corner เราก็จะมีพื้นที่เข้าไปด้านในมีชั้นเข้าไปด้านในนะครับชั้นตัวนี้สามารถถอดได้ปรับระดับได้นะครับแล้วก็ล้างน้ำได้เช่นเดียวกันนะครับผมพื้นที่ภายในเราจะสามารถเก็บเป็นของที่ไม่ใช้บ่อยได้เหมือนตู้เคาน์เตอร์ล่างเลยนะครับผมบานเราก็จะเป็นบาน soft close นะครับผม ที่พิเศษอีกอย่างหนึ่งสำหรับตู้ชุดนี้ลูกค้าออเดอร์เพิ่มเติมให้เรามีกล่องวางไมโครเวฟแบบนี้นะครับผมข้อดีของกล่องไมโครเวฟที่ติดใต้ตู้แขวนตัวนี้นะครับผมเราจะได้พื้นที่ด้านล่างนะครับตัวนี้พื้นที่ความสูงอยู่ที่ประมาณสี่สิบเซนที่เหลือนะครับ สามารถวางอุปกรณ์ต่างๆ หรือเป็นขวดเครื่องปรุงต่างๆได้นะครับไม่เสียพื้นที่นะครับผมแล้วก็ตัวกล่องไมโครเวฟตัวนี้จะใส่ไมโครเวฟขนาดมาตรฐานนะครับเป็นขนาดอยู่ที่ความกว้าง ห้าสิบ เซนนะครับความลึก สามสิบเจ็ด เซนแล้วก็ความสูงอยู่ที่ ยี่สิบแปด เซนนะครับในส่วนของขนาดของไมโครเวฟนะครับผมตัวนี้ลูกค้าท่านใดต้องการที่วางแบบนี้ก็สามารถแจ้งความต้องการกับทางทีมออกแบบของ Smile Kitchen เราได้นะครับไปชมในส่วนของตู้ถัดมานะครับเป็นตัวเข้ามุมฝั่งนี้นะครับจะอยู่เหนือหน้าต่างนะครับผมตัวนี้หน้าต่างมีตัวมูลี่ติดอยู่ด้วยนะครับ ตัวนี้ลูกค้าต้องการให้มีตู้เพื่อให้มีพื้นที่เก็บของได้เต็มที่นะครับข้างบนเราก็จะดีไซน์มีหนึ่งชั้นนะครับปรับระดับได้ถอดรางน้ำได้นะครับผมอยู่เหนือตัวหน้าต่างบานนี้นะครับบานเป็นบาน soft close นะครับผม มาชมในส่วนของ hood และเตาชุดนี้นะครับผมจะเป็นยี่ห้อเทก้านะครับเตาจะเป็นเตา induction นะครับผมเป็นเตาแบบสามหัวนะครับส่วน hood ข้างบนเป็นแบบ slim นะครับมีความกว้างอยู่เก้าสิบเซนตรงนี้เราก็จะเป็นช่องระหว่างหน้าต่างสองบานพอดีนะครับผมเราจะดีไซน์เป็นตู้เปิดนะครับซ่อนกล่อง hood นะครับผมแล้ว hood ตัวนี้ก็สามารถเจาะไปที่พื้นที่ด้านหลังของผนังนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ open ด้านนอกของหลังบ้านลูกค้าเลยนะครับแล้วก็มีหน้ากากกันแมลงอยู่ด้านนอกนะครับผม Smile Kitchen เราก็จะออกแบบตัวนี้เป็นกล่องพลาสวูดครอบตัวกล่องสเตนเลสไปอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็จะมีชั้นสองข้างนะครับเพื่อไม่ให้เสียพื้นที่ใช้สอยนะครับชั้นก็ปรับระดับได้ถอดรางน้ำได้นะครับเก็บของเล็กๆได้นะครับผมบานเป็นบานกดกระเด้งนะครับ สำหรับในส่วนของขวามือตรงนี้ก็จะเป็นดีไซน์เดียวกับทางซ้ายมือนะครับซึ่งเป็นตู้เหนือหน้าต่างนะครับลูกค้าต้องการให้มีพื้นที่เก็บของเพิ่มนะครับผมตัวนี้เราดีไซน์บานเปิดข้างในก็จะมีชั้นฟังก์ชันเช่นเดียวกันกับด้านซ้ายนะครับผมก็จะมีชั้นหนึ่งชั้นปรับได้สามระดับถอดรางน้ำได้นะครับผมก็บานเป็น soft close เช่นเดียวกันนะครับ ชมในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับผมเนื่องจากพื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างจำกัดนะครับเพราะว่าบังคับโดยโครงปูนนะครับผมตรงนี้เราจะมีพื้นที่เหลือความกว้างอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า เซนนะครับจะได้กล่องลิ้นชักอยู่ที่ ยี่สิบ เซนนะครับผมตรงนี้เราดีไซน์เป็นลิ้นชักวางขวดนะครับชั้นล่างนี่สามารถวางเป็นขวดซอสขวดน้ำมันที่มีความสูงไม่เกิน สามสิบ เซนได้เลยนะครับในส่วนของด้านบนตรงนี้เราสามารถวางเป็นโหลเครื่องปรุงได้นะครับมีความสูงไม่มากนะครับผมรางก็จะเป็นรางลูกปืนเหล็ก soft close นะครับผมรับน้ำหนักได้ดีนะครับตอนนี้ลิ้นชักก็รับได้ถึง สิบ กิโลเช่นเดียวกันนะครับรางก็จะเป็นรางลูกปืนเหล็ก soft close นะครับ สำหรับ space ตรงนี้นะครับผมเป็นจุดที่เราวางเตานะครับลูกค้าเลือกเป็นเตาไฟฟ้าหรือเตา induction นะครับผมสำหรับที่พิเศษของชุดนี้ก็คือของเดิมที่ให้มาเนี่ยโครงปูนทางโครงการทำจะเป็นแบบใช้แบบเตาแก๊สหรือว่าเตาไฟฟ้าแบบตั้งนะครับก็จะมีดอกความสูงตัวนี้อยู่ที่ประมาณ สิบสอง เซนนะครับผมเป็นโครงปูนออกมาซึ่งลูกค้ามองแล้วว่ามันไม่สวยงามนะครับผมก็เลยให้ทาง Smile Kitchen เราทำเป็นกล่องนะครับตัวนี้ใช้เป็นกล่องพลาสวูดหนา สิบแปด มิลแล้วก็ปิดผิวลามิเนตนะครับสีเดียวกับตัวหน้าบานเลยนะครับแล้วก็มีเจาะตรงนี้เป็นระบายนะครับผมเอาไว้ตรงที่ด้านหน้านะครับแล้วก็มีสวิตช์เปิดปิดไฟเพราะว่าตัวนี้เตา induction เราจะต้องต่อเป็นปลั๊กไฟไว้นะครับเป็นเบรกเกอร์คอยคุมตัวเตา induction ตัวนี้อีกทีนะครับผมส่วนใต้โครงปูนใต้เตาตัวนี้เราจะดีไซน์เป็นตู้เข้าไปเลยนะครับแล้วก็จะดีไซน์มีตัวกั้นกลางนะครับแบ่งชั้นเป็นสองฝั่งนะครับความกว้างของพื้นที่ตรงนี้อยู่ที่หนึ่งเมตรนะครับผมชั้นสองฝั่งจะมีความกว้างอยู่ที่ห้าสิบเซนแล้วก็จะแบ่งเป็นหนึ่งชั้นมีสองช่องบนล่างนะครับชั้นถอดรางน้ำได้แล้วก็ปรับระดับได้สามระดับเช่นเดียวกันนะครับผมบานเป็นบาน soft close ทั้งสองบานนะครับ สำหรับในส่วนของบานสุดท้ายขวามือตรงนี้นะครับผมทางโครงการทำไว้จะเป็นในส่วนของช่องวางถังแก๊สนะครับแต่ชุดนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นเตา induction นะครับผมซึ่งจะไม่ได้ใช้ถังแก๊สเลย ต้องการให้ทาง Smile Kitchen เราออกแบบเป็นช่องสำหรับเก็บของได้นะครับผมทาง Smile Kitchen เราก็จะทำข้างในนะครับเป็นตู้โล่งแบบนี้นะครับเก็บของได้แต่พิเศษตรงนี้คือในส่วนของชั้นตรงนี้เราทำเป็นชั้นมีขาปุ่มรับชั้นนะครับเป็นชั้นหลอกไม่ได้ยิงติดตายนะอนาคตถ้าเปลี่ยนอยากจะวางถังแก๊สนะครับสามารถดึงตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับข้างล่างก็จะเป็นตัวถังนะครับผมตัวนี้ก็จะสามารถวางถังแก๊สหนัก สิบห้า โลได้เลย มีล้ออะไรเข้าออกใช้เป็นโครงพลาสติกเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้ อันนี้ลูกค้าต้องการแบบนี้นะครับเพิ่มเติมเผื่ออนาคตเปลี่ยนจาก induction เป็นเตาแก๊สนะครับเพื่อท่านใดต้องการฟังก์ชันอะไรเพิ่มเติมก็สามารถปรึกษากับทางผมหรือว่าทางทีมช่างออกแบบได้เลยนะครับผม นี่ใส่ไปเหมือนเดิมนะครับ บาน soft close นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจบริการจากทาง Smile Kitchen เรานะครับนอกเหนือจากชุดครัวกันน้ำกันปลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมผลิตนะตอนนี้นะครับผมก็ยังรับบิ้วอินในส่วนอื่นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบิ้วอินตู้เสื้อผ้า walk-in closet ตู้วางทีวีตู้วางหนังสือตู้รองเท้ากันน้ำกันปลวกหรือว่าจะเป็นโซฟาหรือเตียงนอนลูกค้าก็สามารถออเดอร์ตามแบบและขนาดที่ลูกค้าต้องการได้นะครับผมสำหรับในส่วนของงานครัวนะครับลูกค้าท่านใดที่ใช้ครัวมาเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วเกิดปัญหาปลวกขึ้นผุพังนะครับผมหรือว่าเจอน้ำนะครับผมก็สามารถโทรมาปรึกษาผมโดยตรงได้เลยนะครับถ้าไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องวัสดุที่จะไปทดแทนตัววัสดุเดิมนะครับผมของเราจะใช้เป็นโครงพลาสวูดตัวนี้จะมีประสิทธิภาพในการกันน้ำกันปลวก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแช่น้ำได้เลยนะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรมาปรึกษาผมโดยตรงได้เลยนะครับผมต้อง Smile Kitchen นะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ